ในวงการภาพยนตร์เนี่ยครับเรามักจะได้เห็นเหล่าผู้กำกับระดับสุดยอดสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมามากมายนะครับแต่เป็นที่น่าสนใจมากครับเพราะหลายๆ ครั้งผู้กำกับหลายคนเลือกที่จะใช้นักแสดงคู่หูของตน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงคู่บุญคู่ใจกันมาเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าผู้กำกับเหล่านั้นจะสร้างสรรค์ผลงานอะไร ก็มักจะนึกถึงนักแสดงคู่หูคนนี้ก่อนเสมอ ยกตัวอย่างเช่นมาร์ตินสกอร์เซซีกับโรเบิร์ตเดนิโรหรือไม่ว่าจะเป็นเปโดร อัลมอโดวากับอันโตนิโอบันเดรัสและคู่ของเคลลี่ไลชาร์ดกับมิเชลวิลเลียมก็ใช่นะครับ และก็ยังมีอีกหลายคู่มากเลยครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงณตรงนี้นะครับผม แต่จะมีสักกี่คู่กันครับที่มีความลงตัวราบลื่น และก็smooth มั่นคงเท่ากับคู่หูคู่นี้ครับ นั่นก็คือคู่หูผู้กำกับ Ryan Coogler และ Michael B. Jordan ครับผม วันนี้ผมจะขออนุญาตพาแฟนหนังทุกหมู่เหล่าย้อนกลับไปดูเส้นทางของพวกเขา ตั้งแต่เรื่องแรกที่ได้เจอกันวันแรกที่ Ryan Coogler จับมือกับ Michael B. Jordan เพื่อสร้างสรรค์ผลงานสุดเจ๋งขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน อะไรกันที่ทำให้พวกเขาเป็นคู่หูผู้กำกับนักแสดงที่มีเคมีลงตัวเข้ากันขนาดนี้ วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ภาพยนตร์แบบยาวระดับบ็อกออฟฟิศเรื่องแรกของผู้กำกับ Ryan Coogler ได้ออกสู่สายตาชาวโลกไปครั้งแรก และนอกจากเป็นผลงานการกำกับระดับบ็อกออฟฟิศเรื่องแรกของผู้กำกับ Ryan Coogler แล้ว นี่ยังเป็นการแสดงบทนำครั้งแรกของ Michael B. Jordan อีกด้วย และนี่ก็คือภาพยนตร์ Fruitvale Station ปี 2013 ครับ Fruitvale Station นอกจากจะเป็นภาพยนตร์ที่มอบประสบการณ์ล้ำค่าดั่งครูของพวกเขาทั้งคู่แล้ว นี่ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น จนกลายมาเป็นคู่หูระดับแนวหน้าของวงการภาพยนตร์ไมเคิลบีจอร์แดนได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิวยอร์กไทม์ไว้น่าสนใจครับ เขาได้นึกย้อนไปถึงช่วงเวลาตอนนั้น ตอนที่เขายังเป็นนักแสดงหน้าใหม่และเยาว์วัย คุณไมเคิลบีจอร์แดนได้บอกว่าการเป็นนักแสดงนั้นเป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยว ผมเริ่มต้นอาชีพนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมยังค้นหาตัวเอง และตั้งคำถามว่าจุดยืนของผมในวงการนี้อยู่ที่ไหน ในตอนที่ผมกำลังสับสนท้อแท้และสงสัยในตัวเอง Ryan Coogler ก็ได้เดินเข้ามาครับ และบอกผมว่าฉันเชื่อในตัวนาย ฉันเห็นนายเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการภาพยนตร์ และฉันต้องการทำให้ทั้งโลกได้เห็นเหมือนที่ฉันเห็นว่านายนั้นเจ๋งแค่ไหนไมเคิลบีจอร์แดนบอกว่าคำพูดไม่กี่ประโยคของ Ryan Coogler นั้นช่วยปลุกไฟในใจของเขา และทำให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ ส่วนทางด้านผู้กำกับ Ryan Coogler เองก็ได้นึกย้อนไปถึงช่วงเวลาตอนนั้นเช่นกันครับ และเขาก็ได้พูดบางอย่างออกมาพร้อมกับทำสีหน้าที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ผมรู้อยู่แล้วว่าเจ้าเด็กนี่ต้องแสดงได้แน่นอน แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยว่าจะได้รับจากเขาด้วยนั่นก็คือ การให้เกียรติ ความเคารพ ความเป็นครอบครัว ความมุ่งมั่น และความเป็นมืออาชีพที่เหนือใคร และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของคู่หูผู้กำกับนักแสดงแนวหน้าของวงการจนถึงปัจจุบันครับผม ในปี 2015 ทั้งคู่ได้กลับมาร่วมมือกันอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง Creed การร่วมงานในครั้งนี้ครับนับได้ว่าเป็นความก้าวหน้าของทั้งคู่ในอาชีพเลยก็ว่าได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็นับได้ว่าเป็นความท้าทายและความกดดันอย่างมากเลยครับ เพราะว่าการสร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่อง Creed นั้น มันคือการสานต่อภาพยนตร์ชุดระดับตำนานอย่างล็อกกี้ครับผม Creed นับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 7 ของแฟรนไชส์ชุดล็อกกี้นะครับ และการที่ได้ร่วมกันทำภาพยนตร์เรื่อง Creed ครั้งนี้ครับ มันทำให้เคมีของทั้งคู่ดียิ่งขึ้นไปอีกครับผม จริง ๆ แล้วก็เป็นด้วยหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทที่ impact เกี่ยวกับจิตใจของทั้งสองคนนะครับผม เพราะว่าเรื่อง Creed เนี่ยมันจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องพ่อเข้ามาด้วย ซึ่ง ทางด้านไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ยก็เหมือนกับได้เติมเต็มช่องว่างในหัวใจที่เกี่ยวกับพ่อของตัวเอง ส่วนทางผู้กำกับ Ryan Coogler เองก็ได้สานต่อตำนานภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์เรื่องโปรดของคุณพ่อของเขา นั่นก็คือล็อกกี้ครับผม ทางไมเคิลบีจอร์แดนก็ได้ออกมาชื่นชมผู้กำกับ Ryan Coogler ว่าเป็นผู้กำกับที่มีความสามารถสูงมากในการดึงศักยภาพของนักแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ และแน่นอนครับภาพยนตร์ครีดประสบความสำเร็จอย่างมากทำให้เกิดภาพยนตร์ครีด2และ 3 ขึ้นมาอีกครับผม แม้ว่าภาพยนตร์ครีด2และ 3 จะไม่มีผู้กำกับ Ryan Coogler คอยกำกับแล้ว แต่เขาก็ยังมีส่วนสำคัญในการผลักดันอยู่เบื้องหลังของคุณไมเคิลบีจอร์แดนในการทำครีด2และ 3 ต่อไปครับ และนั่นก็คือเหตุการณ์ในปี 2023 ที่ผ่านมา ภาพยนตร์ครีด3และนี่ก็คือหมุดหมายสำคัญของคุณไมเคิลบีจอร์แดนเลยก็ว่าได้ครับ เพราะครั้งนี้เขาต้องขึ้นมารับบทผู้กำกับด้วยตัวเอง แต่แน่นอนครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยผลักดันให้กำลังใจและให้คำแนะนำอยู่เสมอ นั่นก็คือคุณ Ryan Coogler ครับผมไมเคิลบีจอร์แดนเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำพูดของคุณ Ryan Coogler ที่ช่วยผลักดันเขาในการทำภาพยนตร์ครีด3อย่างมาก Ryan Coogler ได้เดินเข้ามาบอกไมเคิลบีจอร์แดนว่าไม่ว่านายคิดจะทำอะไรมันไม่มีเวลาที่เหมาะสมหรอกนายเพียงแค่ต้องโดดลงไปซะแล้วทำมันให้ดีที่สุด จากประสบการณ์ในการทำภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องของทั้งคู่ เราจะได้เห็นแล้วว่าทั้งคู่นั้นช่วยกันผลักดันซึ่งกันและกันเสมอมา และผ่านอุปสรรคความท้าทายมากมายมาด้วยกัน นั่นรวมถึงโปรเจกต์ซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ของค่ายมาเวลด้วย นั่นก็คือ Black Panther ครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปในปี 2018 การร่วมงานของทั้งคู่ในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สุดโด่งดังเรื่อง Black Panther ภาพยนตร์ Black Panther นั้นนับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ และมีตัวละครหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือวายร้ายขวัญใจหลายๆ คนในเรื่อง นั่นก็คือ Killmonger ครับผม ทางผู้กำกับ Ryan Coogler ได้พูดถึงตัวละคร Killmonger ตัวนี้ไว้ได้อย่างน่าสนใจครับ เขาอยากให้ Killmonger นั้นเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมในมุมมองแบบแอฟริกันอเมริกันโดยแท้จริง ที่ไม่ใช่มุมมองของคนนอกแล้วมองเข้ามาว่าชาวแอฟริกันอเมริกันเป็นอย่างไร และคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมารับบท Killmonger ในสายตาของโคเกอร์นั่นก็คือไมเคิลบีจอร์แดนครับ และแน่นอนไมเคิลบีจอร์แดนเขาไม่ได้ทำให้ Ryan Coogler ผิดหวังเลย ตัวละคร Killmonger นั้นนับได้ว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เบอร์ต้นๆของมาเวลเลยก็ว่าได้ไมเคิลบีจอร์แดนนั้นสามารถทำให้ Killmonger กลายเป็นตัวแทนของอุดมการณ์ที่มาท้าทายแนวคิดของตัวละครอื่นในเรื่องได้เลยครับผม หลังจากประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นของ Black Panther ภาคแรกนำไปสู่การพัฒนาและสานต่อใน Black Panther ภาคต่อไป แต่ในช่วงเวลานั้นเองผู้กำกับ Ryan Coogler และ Michael B. Jordan ต้องพบกับความท้าทายและความเจ็บปวดครั้งใหญ่ ในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 และนั่นก็คือเหตุการณ์เสียชีวิตของคุณแชดวิกบอสแมนครับ นับได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการภาพยนตร์เลยก็ว่าได้สำหรับผู้กำกับ Ryan Coogler และ Michael B. Jordan ก็เช่นกันครับ ช่วงเวลานั้นนับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายและเจ็บปวดมากที่สุดของพวกเขาเลยก็ว่าได้ครับ แม้จะเจ็บปวดอย่างไรจักรวาลมาเวลก็ต้องไปต่อผู้กำกับ Ryan Coogler ต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ ภาพยนตร์ Black Panther ได้สานต่อไปได้ คุณไมเคิลบีจอร์แดนได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิวยอร์กไทม์เกี่ยวกับช่วงเวลานั้นไว้ครับ เขาได้บอกว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่ยากมากจริงๆ มันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไมเคิลบีจอร์แดนบอกว่าก่อนหน้านี้โคเกอร์นั้นเหมือนจะมีแผนบางอย่างเกี่ยวกับภาพยนตร์ Black Panther ภาค 2 ซึ่งตัวของไมเคิลบีจอร์แดนเองก็ตั้งตารอเป็นอย่างมาก แต่หลังจากเหตุการณ์การสูญเสียครั้งนี้ทำให้ผู้กำกับ Ryan Coogler เองต้องเจอกับงานที่เรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้ เขาต้องพาจักรวาลนี้เดินหน้าต่อให้ได้ด้วยความระมัดระวังอ่อนน้อมและเข้าอกเข้าใจ นี่คือความสุดยอดของผู้กำกับ Ryan Coogler ครับนำเศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ของ Black Panther ทั้งหมดเอามันออกมาใช้ด้วยความระมัดระวังและให้เกียรติเป็นอย่างมากครับผม จากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาทำให้เราเห็นถึงความเคารพ ความเชื่อมั่น การให้เกียรติกันและกันมาตลอดของทั้งสองคน และจนถึงปัจจุบันกับผลงานใหม่ล่าสุดของผู้กำกับ Ryan Coogler และ Michael B. Jordan ใน Sinners ครับ Sinners นับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ท้าทายที่สุดยากที่สุดของทั้งคู่ได้แต่เคยทำมาเลยก็ว่าได้ จากประสบการณ์การทำงานร่วมกันมามากมายของทั้งคู่ และคาแรคเตอร์ส่วนตัวของทั้งสองคนที่เป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และในภาพยนตร์ Sinners นี้ทำให้เราได้เห็นศักยภาพอันท่วมท้นของทั้งสองคนครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับบทฝาแฝดในเรื่องของคุณไมเคิลบีจอร์แดนที่ต้องแสดงเป็นคนถึง2คน หรือไม่ว่าจะเป็นศิลปะชั้นเชิงในการเล่าเรื่องของผู้กำกับ Ryan Coogler ที่มีเสน่ห์แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร และภาพยนตร์ Sinners นั้นยังได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์ที่ท้าทายที่สุดของทั้งคู่อีกด้วย ซึ่งตัวผมเองนั้นเชื่อว่าทั้งสองคนยังไม่หยุดแค่นี้ครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตต่อไปทั้งคู่ยังสร้างสรรค์ผลงานที่เจ๋งกว่านี้ สนุกกว่านี้ ยอดเยี่ยมกว่านี้ให้เราได้ดูแน่นอน แฟนหนังทุกหมู่เหล่าครับ พวกเรามารอชมกันดีกว่าว่าพวกเขาทั้งสองคนจะทำอะไรมาให้เราได้ชมอีกในอนาคต และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางของคู่หูผู้กำกับนักแสดงแนวหน้าของวงการภาพยนตร์ครับ Ryan Coogler และไมเคิลบีจอร์แดน ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ช่องของเราได้เรียบเรียงกันมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนรู้สึกชอบใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ และถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปใครชอบภาพยนตร์เรื่องไหนของคู่หูคู่นี้มากที่สุด สามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วบาย